เมนูอาหารว่างรอบบ่ายท่านผู้ชม บ่าวหมีจะทำเมนูยำนรก สูตรบ่าวหมีเนาะ เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นยำไส้กรอกกับลูกชิ้นหมู ง่ายๆ มีในตู้ แล้วก็สิใส่เห็ด เห็ดยำหรือว่าเห็ดหูหนูขาวเนาะ แล้วก็เครื่องเคียงเนี่ย มีแครอท ต้นหอม ผักชี มะเขือเทศ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำยำนรกของบ่าวหมีทำเองเนาะ ก็ใส่น้ำเชื่อม น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว น้ำปลา และก็ผงชูรส แล้วก็พริกกระเทียม นี่ น้ำยำนรกสูตรบ่าวหมี ใส่ลงไปเลยท่านผู้ชม มื้อนี้บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดจานหนึ่ง จานใหญ่ๆ เนาะ ยำง่ายๆ เท่าที่มี บ่มีกุ้ง บ่มีปลาหมึก เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำยำลงไปเลยเนาะ น้ำยำของเราเทลงไป ใส่หมดหม้อท่านผู้ชม น้ำหลายๆ แบบนี้ล่ะ นี่ แค่นี้มันก็เข้ากันแล้ว บ่าวหมีจะใส่เห็ดลงไปเนาะ หนึ่งจาน เห็ดนี่เราต้องแช่น้ำก่อนพี่น้อง ดอกมันแห้งเนาะ แช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาไปต้มน้ำลวกให้มันสุกอีกทีหนึ่ง แล้วเอามาน็อกน้ำเย็นอีกทีหนึ่งให้มันกรอบ นี่ ใส่เห็ดยำหรือเห็ดหูหนูขาว นี่ ป๊าด บ่ได้ว่าแต่แค่จานเดียวเด้ บักหลายหนึ่งเนาะ นี่ ผู้ใดยำก็แซ่บ ถ้าคนเฮ็ดน้ำยำแซ่บนะเนาะ มันขึ้นอยู่กับน้ำยำ บ่าวหมีก็จะใส่แครอทลงไปเนาะ มะเขือเทศ แต่ว่ายำนี่มันต้องจัดจ้านนิดนึง รสชาติเปรี้ยวหวานเนาะ เปรี้ยวหวาน ตามด้วยเค็มนิดนึง รสชาติต้องจัดจ้าน ออกเผ็ดหน่อยๆ ว้าว เราก็จะใช้ต้นหอมผักชีลงไป แต่บ่มีผักอันตั้งสายพี่น้อง ถ้ามีผักตั้งสายมันก็สิหอมแน่ ป๊าด ว่าสิเฮ็ดจานเดียวแหม มันได้เป็นถาดใหญ่พุ้นตัวนี่ อื้อหื แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะเอาปรุงน้ำยำเรียบร้อยแล้ว แค่คลุกๆ เข้ากันแค่นี้ แค่นี้ก็เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟท่านผู้ชม นี่ พี่น้อง อาหารรอบบ่าย บ่ตำต้องเป็นยำเนาะ ช่วงบ่าย เนาะ ทำกินเอง ซื้อเขาก็เบิดหลายร้อยอยู่ ถ้ามีกุ้งปลาหมึกแห้งแซ่บพี่น้องเนาะ อันนี้กลายเป็นยำลูกชิ้น ดีที่มีเห็ด มื้องานวันเกิดน้องเหมยบ่ได้เห็ดเบิดเนาะ ยำแบบฉ่ำๆ ไปเลย ว้าว จะกินหมดไหมงานนี้ นี่ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ตูบอยู่ทุ่งนาของสาววัน เรียบร้อย จานเบ้อเร่อเลย ยำมาแล้ว เฮ้ย บอกให้เปิด มันยุ่งมาไว้นั่นนี่ ป๊าด ตัวลมแฮง มื้อนี้ก็ลมแฮงอยู่ กิน กิน อันนี้จะเป็นหมากยมกับมะขาม ถั่วแจ่ว แต่ละมื้อก็หาแต่แนวกินพี่น้อง แต่หมากยมมันอยู่ในสวนยายรุ่นน่ะดกกวนโพนนี่หมากยมส้ม อยู่อันบ้านยายรวยกับต้นของยายรวยก็ดกดก แต่ว่ามะขามน่ะอึด ปีนี้อึดมะขาม แต่ละต้นบ่ค่อยมี
สบายดี สบายดีป้าลุง
อ่ะ กิน กิน นั่งอยู่นี่ลมเย็นพี่น้อง ได้บรรยากาศ มื้อแลงบ่ได้มานอนพี้บ่ พ่อชาย ฮะ
นั่งเฝ้ากองไฟคือเก่า
บ่ได้เดือนแจ้งบ่ ไปนั่งเฝ้าแต่กองไฟแต่ละมื้อ แต่กี้ลงมานั่งเฝ้าอีตูบนี่กลางคืนแหละ
ลงมาแต่เฮิงเลย ว่างานได้ใหม่ๆ นี่ไว้จะคุมื้อ
เธอตูบใหม่บ่
นะ มันได้ก็ลงมา
เออ โคตรดีเลย
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ลงมา
เอาผมมานำเดี๋ยว เด้อ สิมาเมื่อ
แซ่บพี่น้อง แต่อยากเผ็ดหน่อย คำว่ายำมันต้องจี๊ดจ๊าด นี่แหละสาเหตุที่ตั้งชื่อว่ายำนรก กินแล้วออกแสบออกฮ้อน
ดังไฟมันข้างล่างบ่มานอน
มื้อนี้จะไปทางไหน
แห้ง
แต่ได้ตูบไม้กระท่อมไม้เนี่ย เต็มอยู่ซุมื้อ มอน พี่มอนมา ไปไหนมา ใส่กับ ได้หนูจักโตแต่ละมื้อนะฮะ
ไปใช่ทางไหนเนี่ย อยู่ห้องก็
ซีมอนนะฮะก็มาแต่ใส่กับหนู
สบาย
ก็ไปใส่ตีเวียงตีเว้นใช่บ่ มันออกกินกลางเว้นบ่ ฮะ บ่ คือไปใส่ไว้ โพดโพไปใส่ไว้ตั้งแต่เที่ยง เมื่อวานนี่ก็ไปบ่ ได้อยู่ บ่ได้ เขาน่ะมักไปหา แต่มันบ่ค่อยมีนกมีหนู
มื้อใดได้สองโตนะ
เมื่อวานไปก็บ่ได้จักโต
ไปอยู่บ้านนั่นก็หนูหลาย
น้อยนัก สิได้โตหนึ่ง
สองคน
แถวนี้หนูมันดับเบิดแล้ว
เอามันไปปล่อยไว้
บ่ค่อยมี มันดับย้อนซีมอนพอดไซนี่ล่ะ
เขาเห็นนะแซง
ธรรมชาติมันก็บ่ค่อยมีแล้วซุมื้อ แปดหนูก็หาย กระแตกระรอกบ่ได้มีเด้ บางบ่ได้มี หนูยังหายาก กระแตกระรอก
มากินบกกับหนูนะ มากินเองมัน
หนูน่ะเอาหยังใส่ ข้าวสาร ข้าวเปลือก บ่ มันต้องเอามัน
กระบกเด้
มันเอามากินข้าวอันนวล หนูปลูกมัน
กระบกใส่กับข้าวเปลือก ปนกันหน่อยหนึ่ง
ย่ามกระบกแล้ว
เขามักไปหากินแต่ว่าบ่ค่อยได้ดอก
เอากินเปลือกนะ จะไป
ไปยิงนกก็ได้แต่นกกระจาบตัวน้อย
ผ้าอยู่ข้างใน
ตัวยำกระบอกเปลือก
ขาว
เขาใส่หม้อแห้งมันกระบอกหล่นลงมาจับที่พอหวาน
ต้องสดกับน้ำนะ มันแซ่บ
แซ่บเลย
พ่อแม่เขาก็ยังไปเฮ็ดงานซุมื้อ ช่วงนี้ก็
คือเฮ็ดแก่
ยังมีงานอยู่
มาแล้ว
หึ
ยังมาเนี่ยเขาก็เขาของชุมเฮา
มาแล้ว แสดงว่าเบิดงาน
งาน
มื้อสิมาอัดเฟืองเจ้าของ มื้อนี้นะ เธออยู่ในเฮือนนะ แสดงว่าเบิดงานแล้ว
ใส่ เครื่อง
มาท่านผู้ชม
สองกอง
สองกล่อง
แซ่บ
ได้อยู่บ่จัก
คือว่าเห็นน้อยลงเรื่อยๆกองโต๊ะ
50ก้อนสองกอง
กองเครื่องไก่ทาง คือว่าขึ้นน้อยลงเรื่อย
ทั่วไปเอา
อุ้ยมันยำนี่มันแทบมันต้องโรยด้วยถั่วดินขั่วแซ่บ อันนี้บ่มีถั่วดินพี่น้อง น้องทำบ่ไหวเพชร ย่าและ
ยามกินมื้อนี่พี่น้อง
นึกว่าถอยไปตั้งหลัก
ทำไมไม่
อันนี้ก็บ่ได้เผ็ดเกินนะ
พอดีซั่น
ถ้าไปกินในร้านเนี่ย สดจำไม่ได้ เขาเจ้าเห็ดเผ็ด แต่ว่าการเฮ็ดยำมันก็มีหลายแบบพี่น้อง แล้วแต่ สูตรไปสูตรมัน บางคนเขาก็ยำใส่ น้ำปลาร้าเนาะมันก็แซ่บอีกแบบนึงนะ ยำใส่น้ำปลาร้ามันก็แบบคล้ายๆกับพวกตำ ใส่ใบผักชีใบเลื่อย ใส่หอมแดง ยำแซลมอน เคยกินอยู่ป่าเชมอน ค่อยๆซื้อมาเฮ็ดให้กินสิกล้ากินเยอะ กินดิบแต่
โอ้
เอาปลาแซลมอนเขากินดิบเขาไม่ได้กินสุก เอามายำใส่น้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกหน่อยนะโว้ย
เฮาเอาสิลองซิมเบิ่งนำจ้ะ
แต่บ่มีก็บ่เคยสั่งได้ไปร้านอาหารก็บ่เคยสั่งแต่ว่าเคยซิมอยู่ อันหมู่สั่งมาแล้วก็ลองซิมเบิ่งนำเขาปกติโดยส่วนตัวบ่มีเนี่ยสิบ่ค่อยกินดิบอยู่แล้วพวกกุ้ง ปูม้าหรือว่าปลาแซลมอนน่ะบ่กินอยู่แล้วบ่กินดิบ แต่ว่าเคยซิมนำเขาอยู่แต่มันก็แซ่บเนาะมันออกมันๆเนื้อมันแบบละลายในปากอะ
เออ
มันๆหวานๆแต่ว่าด้วยความเฮาบ่เคยกินดิบแล้วมันก็จะออกเลี่ยนๆหน่อยนึงอะ
คือขนมใช่ไหม
มันแซ่บ ยำใส่ตะไคร้หน่อยนึง ยำใส่น้ำปลาร้า แซ่บ แถวบ้านบ่มีก็บ่ค่อยมีดอกปลาแซลมอน มีแต่พวกแช่แข็งนะมีอยู่ เนาะอยู่ไทยนะมีหลายอยู่แถวแมคโครบิ๊กซี มันจะมีหลายเกรด หลายประเทศ
ก็ใช่สมานำเด้
ราคาก็แตกต่างกันกิโลละ 2,000 ก็มี มันเฮ็ดนี่แซ่บ
ยาลมนะติด
แต่ลมก็บ่ค่อยแห้งหรอกพี่น้องมาเป็นบาด
ที่แปด
แต่ก็บ่ค่อยหนาวดอกเนาะก็ธรรมดากลางคืนก็เย็นธรรมดาอยู่แต่บ่ได้ถึงขนาดว่าหนาวแห้ง
มัน
สองมื้อนั่นน่ะหนาวแห้งคัก
ที่แปดหนาว
หนาวทั้งลม
ข้าวป่ะ
เดา
แต่เรื่องกินนี่ก็ เขาก็บ่ได้ค่อยหิวดอกพี่น้อง พากินนั่นกินนี่ มื้อแต่แล้วกิน ตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็น อยากหยังซิมอน หึ คิดอยากหยัง อยากปลาแซลมอน
บ่อยาก
บ่ได้อยากหยัง เขาบ่ค่อยอันนั้นดอกบ่ค่อยได้เพราะว่าซุมื้อนี้ก็กินนั่นกินนี่ หมูกระทะกับพ่อปานนั้น ปลาเผากับพ่อปานนั้น แต่ก็ได้กินอยู่ ลูกชิ้นไส้กรอกบ่มีซื้อมาไว้ในตู้ เวลาอยากแล้วก็เฮ็ดกิน ปีกเป็ดก็มี ลิ้นหมูก็มี มื้อแลงย่างลิ้นหมูบ่ หึ
มันฮ้อน มันหนาว
หนาวสองสามมื้อแล้วมันก็ฮ้อนเก่ามัน
มัน มัน
มันก็ทำนี่นะบ่แห้ง
ลมจนตูบมันไป
โอ้ยตะกี้นั่นจนเอาเสือกมัดไว้สองเส้น ย่านตูบหงายท้อง
โอ้ยลมอ่ะ
อันนี้
ลมทั้งกลางเว้นกลางคืน
มาเป็นหัวเป็นหัว
สามเลยค่ะสามถึง
นี่นะครับมาเป็นบาท
หนึ่งสองสาม
เผ็ดครับ
ใช่ใช่ มอน
กินข้าวเที่ยงกันยัง
ตำหุ่ง
ตำหุ่งกินอยู่ไส
มีเจ้าวัน
เจอตำหุ่ง เมื่อวานก็ตำหุ่ง
ตามกระบอกเศรษฐีตัวไปเศร้า
ได้หรอกที่
ยังละผ้าอีกบ่
มันยังบ่พอ
มันยังบ่พอ
ตอนนี้ยังสองขีด
แห้งอยู่
ยังต้องขีด
เครือตัวสั่งใหม่เนี่ย เราไปฝากมันบ่ แท้จริงนะมื้อนี้เป็นวันหยุดเด้อพี่น้อง ทุกวันที่ 2 ของเดือน บ่ค่อยได้อันนั้น
บ้านนั้นน่ะที่สองอ่ะ วันชาติเนาะ
แต่มื้อนี้นักเรียนก็บ่ได้ไปโรงเรียน ที่ 2 ธันวา วันชาติ
เป็นเรื่องของยามเลย
บ่ค่อยยามไปแล้วครับ ผักหลายๆ พี่น้อง เบิดเหลือแต่ต้นหอม ต้นหอมผักชีกับแครอท พี่น้องจ๋า ได้มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะ แต่ละมื้อบ่ได้ไปไสหรอกเนาะ อยู่ฮั้วสู่สวน ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
เขายังบ้านอิ่มนะ